สวัสดีค่ะคุณครูสุเมตตาจ้อยเจริญนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ วิธีการประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเนี่ยก็มีด้วยกัน2วิธีนะคะ คือวิธีที่1ประมาณจาก ร้อยละของยอดขายนะคะ ก็แบ่งได้เป็น2กรณีด้วยกันก็คือใช้ร้อยละของยอดขายรวม แล้วก็ร้อยละของยอดขายเชื่อนะคะสำหรับวิธีที่2ก็คือวิธีประมาณจากร้อยละของยอดลูกหนี้ซึ่งก็สามารถทำได้2แบบนะคะ ใช้ยอดลูกหนี้ในวันสิ้นงวด หรือจะใช้งบอายุลูกหนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้วิธีการประมาณจากร้อยละของยอดขายนะคะ นักเรียนต้องดูว่าเราประมาณจากยอดขายรวมหรือยอดขายเชื่อนะคะ ถ้านักเรียนประมาณจากยอดขายรวม นักเรียนก็นำยอดขายทั้งหมด ทั้งขายเงินสดและขายเงินเชื่อนะคะ หักด้วยการรับคืนสินค้าและส่วนลดนะคะ ในกรณีประมาณจาก ร้อยละของยอดขายเชื่อ ก็นำเฉพาะยอดขายเชื่อ ทั้งหมดนะคะ หักด้วยรับคืนแล้วก็ส่วนลด นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ กรณีประมาณจาก ร้อยละของยอดขายนะคะ ตามตัวอย่างเนี่ยนะคะ ข้อมูลบางส่วน เกี่ยวกับ การประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญจากยอดขายณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะ โจทย์ให้ลูกหนี้มาจำนวน 95,000 บาท ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญต้นปี 5,000 บาท ขายยอดขายสด 100,000 บาท ขายเชื่อ 50,000 บาท รับคืนสินค้าจำนวน 2,000 บาทนะคะ ส่วนลดจ่ายจำนวน 3,000 บาท นะคะ กิจการประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 2% ของยอดขายสุทธินะคะ วิธีการคำนวณนักเรียนก็ นำยอดขายทั้งขายเงินสด 100,000 บาท และก็ขายเป็นเงินเชื่อ 50,000 บาทมารวมกันนะคะ เป็นยอดขาย หักด้วยรับคืนสินค้าจำนวน 2,000 บาท ส่วนลดจ่ายจำนวน 3,000 บาท ก็จะได้ยอดขายสุทธิจำนวน 145,000 บาทนะคะ นั้นการประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญก็ใช้ยอดขายสุทธิ 145,000 บาท คูณด้วย อัตราค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 2% นะคะ จะได้ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจำนวน 2,900 บาท ถ้าคำนวณจากยอดขายนักเรียนสามารถบันทึกบัญชี ตามยอดที่คำนวณได้เลยนะคะ โดยการปรับปรุงบัญชีณวันที่ 31 ธันวาคม โดยเดบิตบัญชี หนี้สงสัยจะสูญจำนวน 2,900 บาท แล้วก็เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจำนวน 2,900 บาทนะคะ ในกรณีที่ถ้าเราจะประมาณจากร้อยละของยอดขายเชื่อนะคะ จากข้อมูลเดิมนักเรียนก็นำเพียงยอดขายเชื่อนะคะ 50,000 บาท หักด้วยรับคืนสินค้าจำนวน 2,000 บาท ส่วนลดจ่ายจำนวน 3,000 บาท นะคะ ก็จะเหลือยอดขายสุทธิจำนวน 45,000 บาท เอาอัตราค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 2% ของยอดขายคำนวณก็จะได้ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 900 บาทนะคะ วันที่ 31 ธันวาคมนักเรียนก็จะปรับปรุงบัญชีโดยเดบิตหนี้สงสัยจะสูญ 900 บาท เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจำนวน 900 บาทนะคะ ถ้าวิธีที่ 2 เป็นการประมาณจากร้อยละของยอดลูกหนี้นะคะ วันนี้ครูจะพูดเฉพาะการคำนวณจากยอดลูกหนี้ในวันสิ้นงวดนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญณวันสิ้นงวดด้วยนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ถ้ากิจการให้ข้อมูลเกี่ยวกับค่าเผื่อ แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับลูกหนี้ในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะคะ เขาบอกว่ามีการบันทึกหนี้สูญระหว่างปีเนี่ย 400 บาท มียอดลูกหนี้คงเหลือสิ้นปีจำนวน 15,000 บาท มีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญคงเหลือยกมาต้นปีจำนวน 1,000 บาท แล้วก็ให้กิจการเนี่ยประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 5% ของยอดลูกหนี้ มันวิธีการคำนวณอ่ะ อันดับแรกนักเรียนมาพิจารณาก่อนว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญคงเหลือจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็โดยการนำยอดค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญยกมาต้นงวด 1,000 บาท หักด้วยการตัดหนี้สูญระหว่างปีจำนวน 400 บาท ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญคงเหลือณวันสิ้นปีก็จะเหลือเพียงจำนวน 600 บาท ถ้าเราจะประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจากยอดลูกหนี้ณวันสิ้นงวด 15,000 บาท 5% คำนวณแล้วก็จะตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจำนวน 750 บาท แต่ว่าเรามีค่าเผื่อคงเหลือณวันสิ้นงวด 600 บาท นำค่าเผื่อมาหักออกจากยอดที่คำนวณได้ 750 บาท เราจะปรับปรุงตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญเพิ่มเติมเพียง 50 บาทนะ การปรับปรุงณวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ก็คือเดบิตบัญชีหนี้สงสัยจะสูญ 50 บาท เครดิตบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 50 บาทนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องของการประมาณค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ ทั้งจากยอดขายสุทธิยอดขายเชื่อแล้วก็จากยอดลูกหนี้ณวันสิ้นงวดนะคะ ถ้านักเรียนมีประเด็นสงสัยอะไรนะคะ เราก็ไปถามครูในห้องเรียนได้นะคะ ใน EP ต่อไปในครั้งต่อไปเนี่ย เราก็จะพูดเรื่องอื่นๆนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการให้ความรู้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ